เพราะอันนี้ออกมานะ โอ้โหบอกเลยนะคะว่าไม่รีรอนี่ เพราะว่ามันเข้ากับหน้าแม่มาก ชมสิลูกชม ใช่ไหมคะ เข้าไหมคะนะคะอืมนี่
เข้าก็เข้าค่ะ ถ้าบอกไม่เข้าอยู่ยังไงก็ซื้ออยู่ดี
ก็จะซื้อสีเหมือนกับกระเป๋า
อืม
นี่ดูดิเป๊ะกระเป๋า Hermès ของแม่ ดูดิคะลูก และน่ารักอีกอย่างหนึ่งคืออะไรไหมตัวเนี้ยลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์อ่า
ใช่จริงๆตัวนี้เต้ซื้อ
ใช่ใช่
ฮัลโหล
แล้ว
สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาพบกับเราสองคนอีกแล้วนะคะ
ค่ะ
มาถึงคลิปที่ทุกคนชื่นชอบกันนะคะ
อืม
นั่นก็คือคลิป Unbox นั่นเอง
อ่า
คือจริงๆแล้วเราไปแบบว่าทยอยซื้อแล้วก็สะสมเก็บไว้ใช่มาระยะเวลาหนึ่งแล้วอะไรเงี้ย
ซื้อ หลายเดือน
แล้วก็รู้สึกว่าเออเริ่มเยอะแหละ ก็เลยอยากจะมาเปิดให้ดูจริงๆมันตั้งแต่แบบปลายปีที่แล้วจนถึงต้นปีที่ผ่านมานะคะก็
อืม อืม อืมก็สามสี่เดือนนะคะอืม
ใช่ ก็เลยมาถึงเวลา
ค่ะ
unbox กันแล้วนะคะก็
ค่ะใช่
งั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มที่หมวดข้างหน้ากันก่อนดีกว่า หมวดง่ายๆก็คือหมวดแว่นตา
อืม อ่าได้ได้
เนาะเริ่มของเราก่อนละกัน เพราะของเรามีแค่แค่อันเดียว
เออ อันเดียว
ก็คือตัวนี้เลยนะคะ Off White แบรนด์โปรด คือมันก็เป็นทรงคลาสสิกแหละที่แบบเออชอบอะไรเงี้ย
อืม
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งข้างๆมันก็มีแบบมีเป็นแบบว่าโลโก้
อืม
Off White จริงๆแว่นอันเนี้ยซื้อมานานมากแล้วเนาะแต่ว่าก็ยังไม่ได้มีโอกาสมา unbox ให้ทุกคนได้ดู
ใช่ใช่หลายเดือน อืม
แต่ว่าก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่รู้สึกว่าเออชอบ แล้วก็
เข้ากับหน้า
เข้ากับหน้าด้วย แล้วก็สามารถใส่ได้ทุกๆโอกาสแบบว่าหลายหลายลุคอะไรอย่างเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าเออชอบเลยเลือกแว่นทรงนี้มา
อืม อืมหือ
ราคา
หนึ่งหมื่นบาทค่ะประมาณ
หนึ่งหมื่นประมาณนะคะ หนึ่งหมื่นนิดๆนะ
ใช่ใช่
ถ้าเราจำไม่ผิด
อืมอ่ะต่อมานะคะก็อาจจะเยอะนิดนึงเพราะทุกคนก็รู้อยู่แล้วว่าแม่เป็นคนที่บ้าบ้าแว่นมันเหมือนเป็นส่วนประกอบในร่างกายส่วนหนึ่งเปล่าหรอกเพราะตอนนี้หน้าแก่บางทีใส่แว่นมาแล้วรู้สึกมันกลบเกลื่อนความแก่ของเราออกไปอะไรเงี้ยนี่เลยค่ะทั้งกองนี้นะคะก็เป็นแว่นของโลเอเว่นะคะเขาออกอะไรมาก็รู้สึกว่ามันก็เข้ากับหน้าตัวเองตลอดเขาเข้าตัวเองเปล่าไม่รู้นะนี่เอองงงงงง
อืมงงมาก ยังไม่มีใครบอกเลยนะ ว่าเข้ากับหน้าตัวเอง
นี่ค่ะอันนี้
อยู่ๆก็ชมตัวเอง
ใช่เพราะอันนี้ออกมานะโอ้โหบอกเลยนะคะว่าไม่รีรอนี่เพราะว่ามันเข้ากับหน้าแม่มากแล้วก็พอใส่ลงนี่นะทุกคนก็จะชอบแล้วก็จะแบบ ดี เอ็ม ชมมาอะไรอย่างเงี้ยนี่นะคะราคานะคะก็ตก หมื่นสองพัน ทุกอันเลยนะคะสี่อันนี้คือราคาเท่ากันหมดเลยแม่ก็จะมีสองอันก็มีสีขาวด้วยนี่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 ค่ะเห็นไหมคะมันเข้ากับแม่ใช่ไหมอืมพูดเองเออเองนะเออนี่นะแล้วก็พออันสองอันนี้ออกมาก่อนแล้วก็สองอันนี้ก็ตามออกมานี่ก็ซื้ออันนี้ก่อนสีดำเป็นแคทอายนี่มันก็เข้ากับแม่อีกอะ
อืม
ชมสิลูกชมใช่ไหมคะเข้าไหมคะนะคะอืมนี่
เข้าก็เข้าค่ะ ถ้าบอกไม่เข้าอยู่ยังไงก็ซื้ออยู่ดี
ก็จะซื้อเออเพราะว่าเป็นคนชอบไง
เออ ซึ่งก็ไม่รู้ว่าถามทำไมบางที
อืมมันชอบแบบแว่นอ่ะมันไม่รู้ยังไงเพราะว่าก็ที่บอกแหละมันมันรู้สึกว่ามันปกปิดความชราของเราได้นี่เห็นไหมชอบมากแล้วก็อันที่อันสุดท้ายนะคะสำหรับที่ผ่านมาที่ซื้อก็คือลินดาฟาโลแม่จะเป็นคนที่ชอบแว่นอะไรที่ oversize พอไปเห็นอันนี้ปุ๊บนี่นะบอกเลยว่าไม่รีรอนี่สีครีมแล้วก็ใส่ให้ดูเลยค่ะนี่ เห็นไหมคะ อันนี้ลินดาฟาโลนะคะ อันนี้ก็ตกประมาณ สองหมื่น นิดๆ ชอบมากเหมือนกัน ก็คือชอบทุกอันแหละ เพราะว่าเป็นคนชอบแว่นตา ใครบอกว่าไม่ดี เออไม่ดีเหรอ เออไม่เป็นไรซื้อ อืมนี่แหละค่ะ
อืม
คือแม่ อืม นะคะ อ่ะ ต่อไปค่ะลูก
อ่ะต่อไปก็
อ่ะ
มาไปที่รองเท้าละกัน เพราะว่าเป็นรองเท้าที่รอบนี้แบบซื้อพร้อมกันหมดเลยสามคนไม่ว่าจะเต้
อ่ะ สามคนใช่ อืม
เราแล้วก็มีแล้วก็ใจตรงกันหมดเลยสามคน
อืม ใช่ใช่
เออก็เลยแบบเออมามาแบบ unbox ให้ทุกคนได้ดูกันเผื่อเป็นไอเดียเพราะอันนี้เป็นอีกหนึ่งอย่างที่เต้ซื้อในช่วงนี้หลังๆเต้ไม่ค่อยซื้อของเท่าไหร่
อืม ใช่ อ่า
แต่พอแบบเออพอเต้ซื้ออะไรอย่างเงี้ยก็เลยอ่ะมาแชร์ไอเดียเผื่อแบบคุณผู้ชายที่ดูอยู่หรือว่าคุณผู้หญิงที่ดูอยู่แล้วอยากปิ๊งไอเดียซื้อของขวัญวันวันเกิดวัน anniversary หรือวันอะไรก็แล้วแต่ให้กับคุณผู้ชาย
อืม อืม ใช่ใช่
ก็สามารถเอาไปเป็นไอเดียได้นะคะไปงั้นเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าเป็นรุ่นอะไร
อ่า นี
นี่
คิดว่าผู้ชายหลายคนแหละชอบสไตล์เนี้ยอืมก็เลยมาแนะนำยี่ห้อที่ใส่สบายอืม
ใช่ถูกต้อง ถูกต้องค่ะอ่ะ แต่ก่อนที่จะไปแนะนำเดี๋ยวเรามาพูดถึงประวัติของเขาก่อนดีกว่าเนาะอืม
ค่ะ อ่าได้ได้ จ้ะ
ซึ่งต้นกำเนิดของ boat shoe เนี่ยจากแบรนด์
อ่า
Sperry เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมีผู้ก่อตั้งชื่อว่าคุณพอล
อืม อืม
Sperry คือจริงๆแล้วตัว boat shoe เนี่ยถ้าให้พูดนะ boat shoe มันก็คือมันเป็นอะไรที่เกี่ยวกับเรือถูกไหม boat ก็คือเรือก็ตรงตัวเลย
อืม เออถูกตรงตัวตรงตัว
คือคุณพอล Sperry เนี่ยเขาเหมือนทำงานอยู่บนเรือ แล้วมีอยู่วันหนึ่งอยู่ๆเขาก็เหมือนแบบลื่นตกลงมาจากดาดฟ้าของเรือ
อ่า อื
เขาก็เลยมาคิดว่าแบบเอ้ยจริงๆแล้วเนี่ยคนที่ทำงานบนเรือมันต้องมีรองเท้าที่สามารถที่จะสามารถทำงานบนเรือได้จริงๆแบบว่าใช้งานบนเรือได้จริงๆแล้วก็ไม่ได้แบบเกิดอุบัติเหตุแบบนี้อะไรเงี้ย
ม อืม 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 อืม
เขาก็เลยไปคิดค้นแบบรองเท้ากันลื่นขึ้นมาเพื่อที่จะเอามาใช้งานบนเรืออะไรเงี้ย
อืม อ่า
เออมันก็เลยเกิด boat shoe อันเนี้ยขึ้นมาใช่แต่จริงๆแล้วเนี่ยไอตัว
ขึ้นมาอื ม
boat shoe เนี่ยมันมีความคลาสสิกของมันอยู่แล้วเพราะว่าจริงๆแบรนด์
อืม
Sperry เนี่ยมันก่อตั้งมานานมากแล้วมันก่อตั้งมาตั้งแต่ปีหนึ่งเก้าสามห้า
ใช่ใช่
แปดสิบแปด ปีที่แล้วนะทุกคนคือมันนานมากแล้วอะก็คืออย่างที่บอกไงว่าไม่ว่ากี่ปีผ่านไป
อืมนานมาก
boat shoe มันก็ยังมีความ timeless อยู่ดี
ใช่
คือมันก็ยังวนกลับมาใช้อยู่ดีจนถึงทุกวันนี้เราก็ยังเห็นฝรั่งยังเห็นใครใส่อ่ยู่อะไรเงี้ยแบบเวลาเราไปเมืองนอกเวลาอะไรเงี้ยเราก็มักจะเห็นฝรั่งใส่เวลาไปทะเล
ใช ใส่อยู่ตลอดเลยอืม อืม
คนต่างชาติชอบนิยมใส่ boat shoe เพราะว่ามันสามารถที่จะคงทนอยู่ไม่ว่าคุณจะอยู่บนน้ำผิวน้ำเหนือน้ำริมน้ำคือมันสามารถที่จะแบบเกาะพื้นได้ได้ดีมากแล้วพวกเนี้ยผู้ดีอังกฤษหรือผู้ดียุโรปอ่ะเขาจะชอบไปเดินเรือออกเรือที่ต่างประเทศแบบช่วงซัมเมอร์อะไรเงี้ย
อืม เกาะอืม ใช่ใช่ อ่ะ อ่าอ่า อ่าอืม อืมอืม
boat shoe เป็นอะไรที่ตอบโจทย์ที่สุดอืม
แล้วเวลาหิมะตกเนี่ยบางทีพื้นมันก็ลื่นนะ
ก็ใส่ได้เช่นกัน
เนาะคิดว่าน่าจะใส่ได้นะเพราะมันจะมีพื้นมันจะเป็นน้ำน้ำอะไรเงี้ย
เออก็คิดว่านะ คือจริงๆแล้ว inspiration น่ะมันมาจากหมาของคุณพอล
อืม อืม อืม
Sperry เนี่ยแหละใช่คือหมาของเขาพันธุ์
อ่า
Cocker Spaniel เนี่ยคือมันเป็นชื่อหมาเขาชื่อ
อ่ะ
Prince
อืมอืมอืม
คือมีอยู่วันหนึ่งเขาเห็นหมาเขาอะสามารถวิ่งบนน้ำแข็งได้
อืม
เขาก็สงสัยว่าเอ้ยทำไมถึงวิ่งบนน้ำแข็งแล้วไม่ลื่นเขาก็เลยลองมาดูแบบอุ้งเท้าดูเท้าของ
ไม่ลื่นใช่ไหมเอออืม อืม
Prince อะไรเงี้ยแล้วเขาก็เห็นว่าที่เท้าของ
อืมอืมอืม
Prince มันมีเหมือนแบบขีดเส้นๆแบบ
อ่าอ่าอ่ามีความหยาบหยาบใช่ไหมมีหยาบหยาบอืมอืม
ร่องๆมีมีร่องๆอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยเกิดไอเดียขึ้นว่าเขาเลยลองไปเอายางธรรมชาติมาลองกรีดดู
อืมอืม
กรีดให้เป็นเส้นลายเดียวกันกับเอ่อตัวพื้นหมาเท้าพื้นหมาเขาอะไรอย่างเงี้ย
อืม เท้าเท้าหมาอืมอืมอืม
แล้วก็เอาไปติดกับรองเท้าผ้าใบเขาแล้วก็ลองไปใช้ชีวิตบนเรือดู
อืม
สุดท้ายก็เลยเกิดต้นกำเนิดรองเท้ากันลื่นคู่แรกขืองโลกก็เป็น
อ ม
boat shoe คู่นี้นั่นเองนะคะทุกคนก็ประมาณนี้คร่าวๆสำหรับประวัติของแบรนด์ Sperry นะงั้นเดี๋ยวไปเริ่มต้นของรุ่นเต้ก่อนเลยดีกว่าว่าน่าสนใจแล้วทำไมเต้เขาถึงเลือกรุ่นนี้นะคะไปค่ะ
อืมอืมอืม อ่า โอเค
โอเคค่ะทุกคนงั้นเรามาเริ่มที่รุ่นของเต้กันก่อนดีกว่านะคะรุ่นนี้เลยนะคะ
ได้ อืม
รุ่นของเต้เนี่ยเขาเรียกว่า Atlantic Original Gold Cup หรือ เอ โอ Gold Cup นั่นเองนะคะทุกคนซึ่งรุ่นนี้เนี่ยเขามีความเป็น
อืม อ่า
Original มากๆของตัวแบรนด์ Sperry นะคะแล้วก็เขามีความคลาสสิกแล้วก็
จ้ะ
timeless มากๆคือไม่ว่าคุณจะใส่ในยุคปีไหนก็คือยังเอาวนกลับมาใส่ได้อยู่ตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ย
จริง รุ่นพวกนี้นะแบบด้วยบอกเลยว่ามันทนมาก่ในการที่แบบว่าคลองเขาเรียกอะไรนะคลองรูปลักษณ์อ่ะอืม
อืม ใช อืม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะตัวหนังของเขานะคะก็ยังเป็น full grain แบบเกรดพรีเมียมอีกด้วยนะทุกคนก็คือแบบว่าทนคงทนแน่นอนแบบว่าทุกสภาพการใช้งานเพราะว่าอย่างที่บอกว่าเออเต้เป็นคนที่ค่อนข้าง
อืม อืม พิถีพิถัน
พิถีพิถันในการเลือกรองเท้านิดนึงคือเขาเลือกมาคืออย่างน้อยมันต้องใช้งานได้ดี
ใช่
สองคือมันต้องทนทานเพราะเขาก็ค่อนข้างที่ทำงานลุยๆอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
อืมหืม
มันก็จะต้องทนกับสภาพแวดล้อมที่เขาอยู่อะไรอย่างเงี้ยแบบทนน้ำทนอะไรอย่างงี้ด้วยเนาะก็จริงๆตัว
ใช่ใช่
boat shoe ก็เป็นอะไรที่ตอบโจทย์เพราะว่าเวลาสมมติว่าเขาทำงานอยู่แบบเหนือน้ำหรือว่าทำงานที่มันมีแบบว่าน้ำน้ำนิดนึงคือมันก็กันลื่นได้ด้วยอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
อืม อืมอืมใช่
และอีกอย่างหนึ่งนะทุกคนตะเข็บของเขานะคะมันเป็นการเย็บตะเข็บแบบมอคคาซินนะคะนี่ทุกคนเห็น
อืม
detail นะ detail เขาก็คือแบบคลาสสิกจริงๆแหละ
เท่อะมันเท่มันเท่
และอีกอย่างเขาเย็บด้วยมือนะแม่
อ
อืม
ื ม
แล้วก็ตัวพื้นโฟมของเขาเนี่ยมันเป็นรุ่นมันเป็นแบบเขาเรียกว่า
อืม
Ortholite คือมันจะช่วยเหมือนหุ้มเท้าคือยังไงก็ใส่สบายแน่นอนอ่ะอืมใส่ได้ทั้งวันอะไรเงี้ยมันทำให้เพราะว่ามันนุ่มมากอะไรเงี้ย
อืม อืม อืมอืมอืมใช่ใช่เออใส่ได้ทั้งวันเนี่ยมันนุ่มมาก เหมือนมันรับน้ำหนัก
คือมันนุ่มไม่พอนะทุกคนแต่ว่ามันยังดูหรูหราอีกด้วยนะคะคือข้างในเนี่ยเขาทำมาจากหนังแกะมาเลยยิ่งนุ่มเข้าไปใหญ่เลยพอเวลาใส่มันก็จะสบายมากๆเลยนะคะ
อืม นุ่มมาก อืมจริง
อีกอย่างหนึ่งเขาร้อยเชือกแบบสามร้อยหกสิบองศานะคะเพื่อที่ว่าเขาจะทำให้ตัวรองเท้าเนี่ยมันกระชับกับเท้าเรามากขึ้น
อืมหืม อ่า
ใช่รูปทรงมันก็เลยเป็นแบบนี้ส่วนตัว outsole ของเขาอย่างที่บอกว่าเขาต้องทำออกมาให้มันดูแบบว่ากันลื่นอ่ะ
ไม่ปวดหลัง อืม อืม
เขาทำออกมาเป็นเทคโนโลยีแบบคลื่นคลื่นเป็นลายคลื่นเพื่อที่ว่ามันจะได้เกาะกับพื้นได้ดีอย่างที่บอก
อืม
boat shoe เป็นรองเท้าที่เขาทำออกมาเพื่อที่ต้องใช้งานบนเรือ บนเรืออย่างที่บอกมันลื่นอยู่แล้วมันมีน้ำมันมีอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ต้องทำอะไรออกมาเพื่อที่มันจะต้องเกาะกับพื้นให้ได้
อ่า อืมสีด้วย
ใช่
สีเนี่ยนะบอกเลยว่าใส่กับเสื้อผ้าได้เยอะมากอืมเนี่ยใส่เสื้อผ้าได้เยอะมากแม่ชอบมาก
อืมใช่ อ่าเดี๋ยวไปต่อรุ่นของมีก่อนแล้วค่อยมาเป็นรุ่นของเรา
อืม จ้ะรุ่นของมีนะบอกเลยนะประทับจิตประทับใจมากเพราะอะไรรู้ไหมคะมันนุ่มมากแล้วก็
ขอดูหน่อย
รองเท้าแบบนี้เนี่ยคือถ้าออกมายังไงเนี่ยนะซื้อเลย
อืมนุ่มจริง
และอะไรรู้ไหมประทับใจอย่าง สีเหมือนกับกระเป๋า
อืม
นี่ดูดิเป๊ะกระเป๋า Hermès ของแม่ ดูดิคะลูกลายหนังอะเหมือนไหมล่ะเนี่ยลายหนังเป็นจุดๆๆขึ้นขึ้นเหมือนมาก
อืม
แล้วก็สวยมากๆ พอเวลาแม่เอามาใส่คู่กันนี่นะ บอกเลยนะว่ามันแบบว่าสุดยอดเลยอะ
อืม
แล้วก็ใส่กับเสื้อผ้าได้เยอะมาก ไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นสีโครงสีครีมนะ สีดำสีอะไรได้หมดเลยนะคะ แล้วมันเป็นอะไรที่บอกเลยนะ พอใส่คู่กันแล้วนี่นะ แม่มีความรู้สึกเลยว่าว่าเชื่อมั่นในการแต่งตัวนี่สวยจริงๆยอมรับ
อืม
เออ แล้วรองเท้าของมีเนี่ยชื่อรุ่นอะไรคะ
รุ่นนี้นะคะของมีเนี่ยเป็นรุ่นชื่อว่า
อ่ะ
Seaport Penny New Core นี่ดูสีกระเป๋าสีกับสีรองเท้าคือมันตอบโจทย์มากมันเข้ากันมากเลยทุกคนอืม
แล้วตอบโจทย์ ใช่มากอืม แล้วบอกเลยนะคะ นุ่มมากอู้มันเหมาะกับคนสวอย่างนี้ด้วยนะ นี่ข้างในนี่นะ นุ่มมากๆเนี่ย
อืม
ใส่นี่นะ สบายจริงๆแล้วก็พื้นเพิ้นนะเหมือนกันกับของคุณเต้เลยค่ะอืม
อืม อืม
นี่นะคะอืม
ต่อไปของเรานะคะเป็นรุ่นรุ่นเดียวกับเต้นั่นแหละค่ะของเราชื่อรุ่นว่า
อืม อืม
เอ โอ ทู ไอ Sahara นะคะ
อืม
คือดีไซน์เนี่ยจริงๆเขามีทั้งแบบของผู้ชายของแบบของผู้หญิงเลยก็เหมือนของผู้ชายก็คือที่จะเหมือนของเต้ส่วนแบบของผู้หญิงก็เป็นแบบเราซึ่งมันจริงๆแล้วอ่ะมันก็เป็นอะไรที่สามารถใส่คู่กันได้แบบว่าเหมือนคู่รักบางคู่อาจจะแบบอยาก
อืม อืม
mix and match แบบเสื้อผ้าให้เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย
อืม
รองเท้าคู่นี้ก็อาจจะเป็นรองเท้าที่ตอบโจทย์คู่รักหลายๆคู่นะคะที่แบบว่าอยากจะใส่รองเท้าให้เหมือนกัน
จ้ะ อื
เนาะแล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยรองเท้าคู่นี้นะไม่ว่าเราจะไป
ม
match กับแบบลุคไหนนะคือเชื่อได้ว่าเข้าได้ทุกลุค
ถูกต้องอืม
เพราะเราเป็นคนชอบรองเท้าทรง boat shoe อยู่แล้วอะไรเงี้ยแล้วคือเรากับเต้เป็นคนที่แต่งตัวค่อนข้างจะสไตล์คล้ายๆกันอะไรอย่างงี้ใช่ไหมพอเป็น
อืม อืม
boat shoe ก็เป็นอะไรที่ตอบโจทย์สไตล์การแต่งตัวของเราทั้งสองคนมากคือมันสามารถที่จะใส่ในวันชิลๆสบายๆก็ได้
อืม อืม
หรือจริงๆมันไปใส่ออกอีเวนต์ยังได้เลยนะทุกคนคือมันก็ค่อนข้างที่จะ
อ่า
formal ในระดับหนึ่ง
อืม
แต่ว่าก็ต้องดูในเนื้องานอีกทีนะแต่ว่าถามว่าใส่ในออกงานในลุคแบบเท่ๆใส่กับ blazer ใส่กับอะไรอย่างงี้ได้ไหม
ได้เลยใช่
ได้ เพราะว่ามันมีความเก๋แบบมีความทันสมัยแล้วก็มีความ fashionable อยู่ในตัวอยู่แล้ว
เพราะมันเป็นตัวลูกแหละอืม
ใช่ต่อให้มันจะมีความ original classic หรือ timeless ยังไงก็ตามนะสุดท้ายมันก็ยังมีความ
อืม
fashionable ของมันอยู่ดี
ถูกต้องค่ะ
คือสุดท้ายกลับมา mix and match ไม่ว่าจะเสื้อผ้าแบบไหนก็ได้เหมือนกันอ่ะโอเคทุกคนงั้นเดี๋ยวเราไปเปิด
ได้หมด อืม ป่ะ
unbox ต่อกันเลยดีกว่าค่ะ
ได้ อ่า
โอเคค่ะทุกคนมาในหมวดต่อไปนะคะเป็นเสื้อ
ค่ะ
Prada ละกัน
อ่า
เนาะเพราะว่าในช่วงหลังๆก็เป็นคนบ้า Prada พอสมควร
อืมใช่
ก็เอามาเป็นคลาสสิกก่อนเลยละกันก็คืออันนี้เดี๋ยวเราจะแปะรูปที่เราใส่ให้ดูและแฮละกันนะคะ
อืม เป็น ค่ะ อืม
ก็เป็นเสื้อยืดธรรมดาเลยนะของ Prada เสื้อยืด
ค่ะ
Prada จริงๆแล้วอ่ะมีความมีความบางนิดนึงนะในรุ่นก่อนๆที่เราซื้อ
อืม
ถ้าเป็นสีขาวก็ เลยรู้สึกว่าพอมาเจอรุ่นนี้เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันมันตอบโจทย์เพราะว่ามันหนาขึ้น
ตอบโจทย์ตัวเอง อืม
คอทุกอย่างสวยแล้วก็ด้วยโลโก้มันก็คลาสสิกแล้วถามคือมันสามารถใส่ได้กับแบบทุกลุคทุกอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ใส่ได้ตลอดเวลาอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าเออค่อนข้างคุ้มในการที่จะซื้อตัวนี้อะไรเงี้ย
อืม อ่าฮะ อืม
แล้วก็ขายดีมากคือมันหมดเร็วมากแบบไม่ว่าจะช็อปไหนก็ตามคือตามหาแบบพลิกแผ่นดินมาก
จริง อืม
คือจริงๆตอนแรกตั้งใจอยากได้เสื้อกล้ามอะไรเงี้ยแต่ว่าพอราคาเทียบไปเทียบมารู้สึกว่าเสื้อยืดน่าจะใส่ได้บ่อยกว่าก็เลยตัดสินใจซื้อเสื้อยืดแทนนะคะ
อืม ใช่ใช่ อืมอืม
จำได้ว่ารู้สึกซื้อไซส์ L ซื้อไซส์ใหญ่เลยเพราะว่า
อืม ใช่ใช่
มันจะเป็นค่อนข้างทรงเล็กทรงมันจะ slim นิดนึง
อืม
อันนี้เป็นของผู้ชายนะทุกคนอันนี้เสื้อยืดราคาอยู่ที่ราคา
ราคา
สามหมื่นสองร้อย บาทนะคะ
ค่ะอ่ะตอบมาอืม
ต่อมา อันนี้
แจ็คเก็ต
เป็นแจ็คเก็ตนะคะเป็นแบบแจ็คเก็ตแบบก็ไม่เชิงบางแล้วก็ไม่เชิงหนามากคือสามารถใส่ในแบบว่าวันที่อากาศเย็นๆหรือว่าไปต่างประเทศที่แบบไม่ได้หนาวมากอะไรเงี้ยช่วงแบบกำลังจะสปริงช่วงแต่อะไรเงี้ยมันก็ค่อนข้างที่จะโอเคและอีกอย่างหนึ่งก็ยังคงความเป็น
อืม อืม อืม
Prada อยู่ด้วยผ้าไนลอนตรงนี้
อืม
แต่ก็คือเพิ่มความอุ่นขึ้นก็คือข้างหลังเป็น knit เป็นแบบผ้า
ใช่
knit เป็นอะไรเงี้ยแล้วก็ที่น่ารักคือมี hood อะไรอย่างเงี้ยเออก็เลยชอบแล้วก็ตอบโจทย์แล้วก็เออมันน่าจะใส่ได้นานอะไรเงี้ยแล้วก็ใส่ได้ทุกคน
อืม อืม อ่า
อืม
แล้วน่ารักอีกอย่างหนึ่งคืออะไรไหมตัวเนี้ยลดห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยบอกเลยไม่ต้องรีรอตอนแรกเอาไม่เอาเอาไม่เอาเลยบอกว่าโอ้โหลูกเออราคาแบบเนี้ยมันก็คุ้มนะหาไม่ได้แล้วลดห้าสิบเปอร์เซ็นต์อืมเขาลังเลเขาลังเล
ใช่ หาไม่ได้แล้ว ตอนแรกก็ลังเลเพราะก็รู้สึกว่าเออ ทรงมันไม่ได้แบบชอบขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยเออคือทรงมันไม่ใหญ่ไง
เว้ากับตัวเองมากอะไรอย่างเงี้ย อืมอืม
แต่ว่าพอรู้ราคาก็เลยรู้สึกว่าเสียดาย
ก็ประมาณสองหมื่นแปดร้อยบาทอ่าแม่ก็ใส่ได้ด้วยไงก็เลยบอกเขาบอกเออเอามาเหรอลูกอืม
ใช่ ใช่ ต่อมา
ต่อมา
ก็เป็นตัวนี้นะคะตัวคลาสสิกของ Prada ที่ตอนนี้ทุกคนน่าจะต้องมี
ค่ะ อืม อืมใช่
สำหรับใครที่เป็นแฟน Prada นะคะก็คือแจ็คเก็ตยีนเป็น crop นะ
อืม ใส่ได้ตลอดนะนะอืม
อันนี้เป็น crop ใส่ได้ตลอดอย่างที่บอกแล้วก็ใส่ได้ทั้งเมืองไทยต่างประเทศคือใส่ได้ทุกๆโอกาสเลยนะคะแล้วก็มันน่ารักมากเลยทุกคนมันเป็น
ใช่ใช่
crop อะจริงๆเขามีทั้งสีดำด้วยเนาะ
อืม ใช่มีสีดำด้วยอืม
มีสีดำแล้วก็รู้สึกมีสีขาวด้วย
อืมเหรอเออเออเออใช่ใช่ใช่
อืมก็ใช่สีขาวแล้วก็ตรงขอบเป็นสีน้ำเงิน
อื
มันยีนเป็นเดนิมเลย
ม อืม
นั่นแหละทุกคนก็เลยตัดสินใจซื้อเป็นสีนี้เพราะรู้สึกว่าเออน่าจะใส่ได้บ่อย
อืมอืม
แล้วก็เป็นตัวที่รู้สึกว่าหยิบบ่อยมากในการที่จะเอาไปเมืองนอก
ตอนนี้แบบว่านำริ้วนำริ้วใช่ก็ราคานะคะก็หกหมื่นสองอืม
ตัวเก่งใช่ เออ หกหมื่นสองนะคะงั้นไหนๆก็อยู่ตรงนี้แล้ว
ค่ะต่อมา เออก็เอาให้หมดเลย
เอาให้หมดเลยละกันอันนี้คนน่าจะเห็นอยู่แล้วแหละในไอ
ใช่ อืม
จี เพราะว่าเพิ่งใส่ค่อนข้างบ่อยแล้วนะคะสำหรับตัวนี้
อืม
ซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่พกไปเมืองนอกด้วยบ่อยเพราะว่ากันลมกันฝนกันหนาวได้ดีมากๆแล้วอุ่นมากๆทุกคนมีฮูดด้วยคือมันสามารถเก็บฮูดไว้ข้างในได้ถ้าไม่ชอบใส่ฮูดก็เอาเก็บได้และอีกอย่างหนึ่งคือมันเบามากเพราะมันเป็นผ้า
บ่อยใช่ อืม อืม เอาเก็บอืม อืม อืมผ้าแบบผ้าผ้าล่มๆอะไรอย่างเงี้ยอื
ใช่มันคือ North Face ทำกับ
ม
Supreme นะ
อืม
แล้วก็เวลาเก็บบางทีก็สามารถแบบของมันเก็บได้เยอะมาก พับพับพับแล้วเก็บกับเข้ากระเป๋าอันนี้ก็ได้
อืม ใช่ใช่แบบเป็นเท่ด้วย
ใช่แบบมันเท่มีแบบ
อืม
square pocket มีอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ใส่ได้กับทุกลุคเลยทุกคน คือมันชอบมากอะเราชอบมากเพราะมันเท่แล้วมันเป็น
อืม
oversize
แล้วก็คุณเต้ก็ใส่ได้ด้วยอ่า
ใช่จริงๆตัวนี้เต้ซื้อ
ใช่ใช่แล้วยึดของสามีมาจำได้อ่า
ยึดของสามีตอนนี้
ตัวนี้ราคาโอเคค่ะหมื่นสอง
เหมือนใช่เหมือนนิดๆใช่
ใช่ราคาดีด้วยต่อมาค่ะนี่กางเกงยีนอันนี้ของ
Off White
Off-White แม่เองแหละเป็นคนบอกอุ้ยต้องเอาแล้วล่ะอืม
ใช่อันนี้ก็คนถามเข้ามาเยอะเหมือนกันวันที่
จริงตอนที่ลูกใส่อะลงไอจีอะ
ใช่วันที่เอาลง ไอ จี แล้วก็วันที่ไปลองลง story คนก็ดี
อืม
เอ็ม มาถามเยอะมากว่าของอะไรอะไรเงี้ย
อืม
ก็ของ Off White นะคะทุกคน
ซื้อที่ช็อปเมืองไทยเนี่ยแหละค่ะอืม
ใช่เป็น seasonal ที่ผ่านมานี่เอง
ใช่ใช่
อืม
ถูกค่ะก็ราคากางเกงยีนตัวนี้ก็ประมาณ
สามหมื่นหกพันห้าร้อยบาท
โทษโทษโทษ เออใช่อ่า
อันนี้ซึ่งวันที่เราเห็นอันนี้เรารู้สึกว่าเอ้ยชอบเลย
อืม
เพราะว่าอยากได้กางเกงยีนแบบทรง baggy ใหญ่ๆแบบนี้อยู่แล้ว
อืม
แล้วก็ไม่ตัดขาด้วย ให้มันกองกองกับพื้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็
อืม อืมอืม
happy มาก
แล้วแบบเขามีนี่ด้วยเหรอคะ
ใช่
อ๋อเหรอโอ้น่ารักดูสิซิปอ่ะ
มีแล้วก็ตรงซิ มันเป็นคลาสสิกของ Off White อยู่แล้ว
อื ม
นี่ Off White
อ๋อเหรอตายเพิ่งเห็นเพิ่งรู้นะเนี่ย
ใช่เป็น paper clip ถ้ากางเกงยีนของ
เออใช่
Off White ส่วนใหญ่จะเป็น paper clip แบบนี้อยู่แล้ว
อ๋อนี่ตอนแรกจะแซวนะตอนแรกจะแซวนึกว่าไอ้นี่มามันมาติดอยู่อะไรอย่างเงี้ยอืม
กระโปรงยีน ไม่กระโปรงยีนอะไรอย่างเงี้ยทุกอย่างมาเป็นแบบคลิปแบบนี้ใช่เป็นคลาสสิก
เป็นแบบนี้หมดอืมเก๋ไก๋เก๋ไก๋
แล้วสีเราชอบสีมาก สีดีมากราคาอ่ะสองหมื่นหกนะคะ
อืม อ่ะ ค่ะ ค่ะอ่ะต่อมานะคะก็เป็นเสื้อตัวนี้ของแม่อืมเป็นของกอมเดกาซองนี่ซึ่งเป็นอะไรที่ซื้อมาแบบเดี่ยวๆตัวนี้นะคะราคาตกประมาณ
อืม
ห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยนี่ตัวนี้ก็คือใส่ทั้งที่เมืองไทยได้แล้วก็ใส่ที่เมืองนอกได้ที่แบบว่าอากาศหนาวแบบเย็นนิดๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะเนี่ยมันอุ่นเลยนะนี่นี่อันนี้นะคะอันนี้ของแม่ก็มีตัวเดียวต่อมานะคะกล่องสีส้มก็คือเข็มขัด
อืม อืม อืม
Hermès เส้นหนึ่งนี่นะคะซึ่งทุกคนก็เอ๊ะทำไมมันเล็กจุ๋มจิ๋มเปล่าเลยคือเอามันมาประกอบกับคองสตองใบจิ๋วที่น้องพะเพื่อนมีแล้วที่เคยรีวิวไปแล้วอะไรเงี้ยคราวที่แล้วเนี่ยเราซื้อเป็นสร้อย
สร้อยโซ
โซ่อ่าสำหรับมาแขวนกระเป๋า
่ ใช่
แต่คราวเนี้ยก็คือเอาเข็มขัดเป็นตัวเข็มขัดเอามาไว้สอดตรงนี้แล้วก็ใส่นี่
เป็น
อ่านี้เป็น
belt bag ได้
belt bag นะคะนี่นี่
แบบนี้อืม
เขาก็จะมีนี่ค่ะนี่ตัวหัวก็
มี H
นี่นี่ตรงนี้ตรงช่วงหัวนี่จะมีตัวตัว
อืม
H เนี่ยเห็นไหมมันน่ารักไงแม่ก็เลยบอกเออเอาไปอีกอันนึงมันจะได้เป็นอีกลุคนึงอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ราคาน่าจะประมาณสองหมื่นกว่าๆเส้นนี้
ใช่ อืม สองหมื่น
สองหมื่น กว่าๆบอกเลยว่ามันก็คุ้มแต่ถ้าจริงๆเนี่ยจะไปใส่กับกางเกงก็ได้เอาไปคาดกับกางเกงก็ได้ไม่จำเป็นที่จะต้องมาสอดใส่กับกระเป๋าอะนะแต่ว่าเอามาให้เห็นว่าเออเนี่ยที่แม่ซื้อมาเนี่ยตั้งใจคือมาใส่กับของสตองจิ๋วนี้อ่ะเนี่ยนะคะของทั้งหมดที่เราซื้อมาในรอบ
อืม อืม
สามสี่ เดือนมานี้ก็ประมาณนี้อืม
ประมาณนี้ใช่ก็เดี๋ยวยังไงเราไปสะสมมาให้อีกเผื่อที่จะจะได้ทำคลิป
อ่า
unbox อีกนะคะ
อ่าเพราะเรารู้ว่าทุกคนชอบอื
ใช่
ม
อ่ะ ขอย้อนนิดนึงค่ะสำหรับใครที่สนใจแบรนด์ Sperry นะคะแล้วอยากซื้ออยากตำเหมือนเรานะคะก็สามารถไปหาซื้อกันได้เลยนะคะ
จ้ะ อืม
ที่ห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วไปเลยนะคะ
อ่า
หรือว่าถ้าใครไม่สะดวกไปที่ห้างก็สามารถสั่งซื้อออนไลน์ได้นะคะ ที่ sperry dot co dot th นะคะ
อืมหือ
เดี๋ยวยังไงเพื่อนจะทิ้งลิงก์รายละเอียดต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นของเราของเต้หรือของมีนะคะ ไว้ที่ description box ข้างล่างนี้นะคะก็ไปกดเลือกไปกดช็อปกันได้เลย
อ่าฮะ ใช่
แล้วก็พิเศษมากๆเลยนะคะสำหรับไม่ว่าจะซื้อหน้าร้านหรือว่าซื้อออนไลน์นะคะสำหรับลูกเพจพะเพื่อนนั่นเองนะคะก็สามารถใช้โค้ดนะคะ Sperry with พี
อืม อ่าถูกค่ะ จ้ะ
พี ได้เลยนะคะ เอาไปเลยส่วนลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะทุกคนไม่ว่าจะเป็นหน้าร้านหรือออนไลน์
อืม โอ้โหคุ้มมากอืม
อืมก็คือใช้ได้ตั้งแต่วันที่ แปด จนถึงวันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะคะ
ค่ะ ยังมีเวลาอีกเยอะเลยรีบเลยอืม
ใช่ ไปซื้อกันได้เลยนะทุกคนมีใครอยากซื้อของขวัญให้แฟน
ค่ะอืม
ซื้อของขวัญให้แม่ ซื้อของขวัญให้ใครก็ Sperry ก็เป็นอีกหนึ่งไอเดียที่ดี
ถูกต้องค่ะ
นะคะ โอเคทุกคนหวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะมีคลิป
ค่ะ
unbox อะไรอีกก็รอติดตามได้นะคะ แต่อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้ให้เยอะๆเลยนะคะ
อืม
แล้วก็อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะทุกคน บ๊ายบาย